หน่อใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ นี่ครับยังไงเลยครับผม อืมนี่ครับ สวยๆเลย หน่อใหญ่ๆพี่น้องเบิ้ง อันนี้หน่อดินครับ โอ้ย เบิ้งพี่น้องโอ้ย งามๆครับสองหนอนี่ครับ หอแรกแยกมัน สวยๆครับ ครับงามๆพี่น้อง เดี๋ยว นอยังงามพี่น้อง ครับ อืม สวยครับ สองนองามงาม สวยๆ ปาดนอยังไงครับ เบิ่งพี่น้อง ยังไงเลยครับ <coughs> หน่อไม้งามๆครับหาอยู่หากินครับมื้อนี้ เอาไปพ่อได้กินนี่แหละครับ เลิกๆครับพี่น้อง อืมงามๆครับ อีกนอนนึงครับ สวยๆครับ ครับงามๆนอนยังไง หาอยู่หากินครับพี่น้อง พอได้กินครับเวลาบ่มีครับหนาแรงเอาไปเฮ็ดใส่ถุงใบครับผม ครับนอนใหญ่ๆเลยครับผม